สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปโรงเรียนกันจ้าพี่น้องจ้า เจ็ดโมงสิบห้านาทีจ้ะ อากาศอึมครึม มื้อนี้ฝนตกจ้า ฝนตกเห็ดสิออก <laughs> เนาะพี่น้อง ฝนตกเห็ดสิออกว่าซั่นวะ ไปโรงเรียนกัน นักเรียนใหญ่พี่น้องจ้า ไปโรงเรียนกันจ้า บรรยากาศมื้อนี้นะจ้า อึมครึมนะจ้า มืดมืดอึมครึมแบบนี้เหรอจ้า เอ่อ ประเทศเดนมาร์กก็สิประมาณนี้พี่น้องจ้า สามฤดูจ้า มื้อเดียว มื้อนี้เอจะแบบเหมือนกับ เหมือนกับสิเป็นหวัดเด้อ คล้ายๆก็สิเป็นหวัด แต่ก็ไปโรงเรียนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้มีอาการหยังเนาะ บ่ได้มีอาการ เอ่อ สิเป็นเมื่อวานตากฝนหน่อยเดียว ตอนรอ เอ่อ รอเข้าไป เอ่อ ในโรงยิมนะจ๊ะ เพราะว่ามีกิจกรรมเมื่อวานนี้ น่าจะช่วงนั้นแหละที่ ที่รออยู่ในโรงยิม เท่านั้นหนึ่งก็สิส่งเป็นไข้เนาะพี่น้อง ถืกฝนหน่อยๆนั่นล่ะพี่น้องจ๋า มาอีกแล้วจ้า เอมาอีกแล้ว ไปโรงเรียนกันพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ยังลุ้นเรื่องโทรศัพท์อยู่จ้า โทรศัพท์ เอ่อ ที่เอาไปซ่อมเนาะ ที่เอาไปส่งซ่อมก็ยังลุ้นอยู่ว่า จะได้คืนมื้อใด บ่ทันได้ บ่ทันได้รู้ว่าจะได้คืนมื้อใดเนาะจ้า เดี๋ยวปรับ ปรับความร้อนก่อน เพราะว่า เอ๊ะ รู้สึกว่าตันดัง เหมือนจะ เหมือนจะเป็นไข้แต่ไม่ไข้นะ มีแต่ขี้มูกเฉยๆ มีแต่น้ำมูก เมื่อกี้ก็ไปเล่นกับน้องแมวมา ก่อนไปโรงเรียนก็ต้องไปสวัสดีนางก่อน <laughs> คล้ายๆก็ไปเซฮัลโหลนางก่อนน่ะนะ คันซั้นนางก็สิแบบว่า บ่ค่อยแฮปปี้ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อากาศ สิบสาม องศาจ้ะตอนเช้า เช้าวันศุกร์ มื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ เอ่อ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ เอ๋ก็ไปโรงเรียนปกติ มื้อนี้เอ๋บ่มีงานบ่าย ก็คือเลิกงานเสร็จเอ๋ก็จะไปธุระก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไปธุระก่อน แล้วก็จะกลับบ้าน แล้วก็มื้ออื่นมีงานเช้า เพราะว่าเอ๋รับงานไว้ รับเปลี่ยนงานจากเพื่อนไว้ ก็เอ๋ไปเข้าเช้าให้เขาเนาะจ้ะ บ้านคนแก่ ไปเข้าเช้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานโดนแล้ว ก็บ่แม่นไป บ่ได้ไปเฮ็ดโดนแล้ว ก็แค่อาทิตย์ที่แล้วก็ไป ยังไปเฮ็ดอยู่อาทิตย์ที่แล้ว ถ้าเสาร์อาทิตย์เอ๋ก็รับงานได้จ้ะ บ่ บ่มักอ่านหนังสือแต่ว่ามักเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะ ก็คือแบบว่าที่จริงแล้วอะ เอ่อ ที่โรงเรียนน่ะ ที่จริงถ้าเป็นเอ๋เป็นคนขยันเรื่องเรียนหนังสือจักหน่อย จะดีมากมาก เพราะว่ามันต้องอ่านพี่น้อง บัดนี้ กว่าเราสิบ่ขยัน กว่าเราสิแบบว่า เกิดอาการออก ออกตัวว่าไปทางคร้าน เพราะว่า อ่านแล้วมันจำบ่ได้ แต่อยากหัว อ่านสามรอบ มื้อวานนี่อ่านหนังสือไปสามรอบคักคักเลย อ่านภาษา ภาษาเดนมาร์ก อ่านแล้วก็ไปแปลเป็นไทยก็อ่าน แล้วก็คือทำความเข้าใจอยู่แต่ว่าจำบ่ได้ ตอนคุยกับหมู่นี่ อธิบายคุยกันเข้าใจ แต่ตอนนั่งเฮ็ดข้อสอบจำบ่ได้ จนน้องคนที่นั่งอยู่นำบอกพี่เอ๋เกิดอะไรขึ้น พี่เอ๋ก็ยังคุยอยู่เมื่อเช้าอ่ะ บอกจำบ่ได้ นางก็หัวเราะนะ สองรอบแล้วนางก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเอ๋คือคล้ายๆกับว่าตื่นเต้นหรืออิหยังประมาณนี้บ่รู้แต่ว่าจำบ่ได้ ก็เลยแบบโอเคอะผ่านจำบ่ได้ก็คือจำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ท่าเบิ่งเนาะจ้ะรอบที่แล้วตอนเอ่อตอนทดสอบครูให้ทดสอบรอบรอบที่แล้วคะแนนเต็มสิบสองเอได้เก้าครึ่งเอ่อวิชาวิทยาศาสตร์เอได้เก้าครึ่งรอบนี้เอว่าเต็มสิบสองได้สองก็ดีแล้วพี่น้อง <laughs> ตั้งอยากหัวเจ้าของอิหยังวะอิหยังบ่เข้าใจ เป็นอาการแบบว่าเออเออเบลอๆไปน่ะนะก็เลยแบบงงๆเลยแบบ บอกบ่ถูกพี่น้องจ๋าได้เท่าใดก็เอาเนาะจ้ะเนาะมันบ่แม่นภาษาเราดอก อันแต่ว่าปัญหาของเอก็คือเออ่านโจทย์แล้วเองง ตอนตอนสอบเสร็จแล้วมาคุยกัน กับเอ่อก็จะมีกลุ่มคนไทยอยู่สามคนเนาะ มีมีมีสี่คนแต่อีกคนหนึ่งเพิ่นเอ่อบ่ได้บ่ได้เข้าเข้าเอ่ออันนี้นำเพราะว่าบ่ได้รู้จักกับเจ้าเนาะแต่จะรู้จักกันมา แล้วก็บ้านอยู่โซนเดียวกันเนี่ยสามคนแล้วก็คุยกันสามคนว่า ข้อนี้ตอบอะไร ผู้เจ้าตอบหยัง เอ๊ว่าเอ๊ตอบครั้งที่หนึ่งอะตอบถูกแล้ว เสือกไปแก้พี่น้องจ้า แก้ครั้งที่สองบัดนี้ตายยังเขียดเขียดปิ้งเลยล่ะ แบบว่า อิหยังว่าไปแก้เฮ็ดหยังว่าประมาณเนี่ยผิดจ้อยสองข้อ แก้คักๆสองข้อคำตอบแรกถูกแล้ว มาคิดย้อนหลัง ตอนเราเฮ็ดข้อสอบเอ่อ ตอนเฮ็ดข้อสอบ ตอนเรียนขับรถเนาะสิบปีที่แล้ว ตอนเรียนขับรถ เป็นภาษาเดนมาร์กนี่ ครั้งที่หนึ่ง คิดว่าสิถูกเกินนั้นอยู่ แต่ว่า แก้แหม ตอบเสร็จแล้ว มีเวลาเหลือกลับคืนไปอ่าน แล้วก็ไปแก้ นี่ล่ะข้อเสีย คือว่าครั้งที่หนึ่งนี่ แสดงว่ามันถูกแล้วพี่น้อง เราต้อง แต่ว่า ก็คือเนาะเราก็เอาความ เอาความเอ่อเข้าใจเรานี่ล่ะ แต่เพียงแต่ว่าของเอถ้าเอถามเอน่ะ เอว่าถ้าเฮ็ดครั้งแรก เอถ้าเอบ่แก้น่ะ เอก็คือสิได้สอบเทื่อเดียวล่ะผ่านตอนสอบอั่นข้อเขียนนะ เอ่อ สอบข้อเขียนตอนสอบไอ้ อิหยังเกาะ สอบใบขับขี่น่ะนะ จื่อไว้เด้อพี่น้องว่าแต่ <laughs> มื้อใดบุมื้อนี้อีกเด้มื้อนี้วิทยาศาสตร์หมดมื้ออีกข้อยสิเป็นจั่งใดข้อยอยากออกทางวินแล้ว มื้อใดเรียนวิทยาศาสตร์หมดมื้อนี่ โอ๊ย พอสิฮากเลือดพู้นเด้พี่น้องจ๋า มันบ่ได้ง่ายเดะ เราต้องมาใช้ความจำพิเศษของเรา เพราะว่ามันเป็น เราเป็นคนสองภาษาแล้วตอนนี้ เราต้องแปลจากภาษาเขามาทำความเข้าใจภาษาเราอีก คันซั้นก็บ่ได้ ถ้าสิเอาภาษาเขาเลยมันก็ศัพท์หลาย แล้วเราจำศัพท์บ่ได้ เอก็ยังจำศัพท์ อั่น สลับกันอยู่เหตุการณ์ เอ่อ ข้อที่ว่า ที่เอเฮ็ดผิด ที่มั่นใจว่าผิดข้อที่สองนี่คือ จำสลับแหมพี่น้อง จำเสียงมันออกคล้ายกัน แล้วตัวหนังสือมันก็คล้ายกัน มันเปลี่ยนจากตัว I เป็นตัว E ซื่อๆ บัดนี้ก็เลยจำสลับกัน เสียดาย เสียดาย ต้องมาติวใหม่อีกพี่น้องจ๋า ต้องมาติวมาสปีดเจ้าของใหม่ แต่ก็เว้าจั่งซี้ทุกรอบล่ะ จนน้องเขาเจ้าว่าพี่เอ๋ก็พูดแบบนี้แหละ รอบที่แล้วพี่เอ๋ก็พูดแบบนี้แหละ <laughs> แต่ก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เอ๋ก็ลุ้นไว้สิได้จักสองคะแนนนี่ก็ดีใจแล้ว สิได้บ่บุ มันก็ยากอยู่เดะ มันบ่แม่นง่ายเนาะ บ่แม่นภาษาไทยเว้ย คันภาษาไทยนี่ข้อยสู้ตายแล้ว ข้อยก็จบสายวิทย์มาอยู่ วิทยาศาสตร์ เพราะอยากเอาไก่แลกออก คันมีไก่ อยู่เรือนก็บ่มีไก่อีก <laughs> โอ๊ย อยากหัวแรง ทั้งสิร้องสิไห้ไปบ่เป็นพี่น้องจ๋า จักสิเว้าภาษาหยัง งึดหลาย เป็นอะไรที่อยากหัว แต่หัวไม่ออก เป็นตาหน่ายยังวะ มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิเรียนเกี่ยวกับหยัง ลุ้นเทิงเรียน ลุ้นเทิงโทรศัพท์ ยามใดข้อยสิได้โทรศัพท์ข้อยคืน ห้ามื้อแล้ว คิดฮอดแล้วเดะ มื้อนี้จั่งใดก็ต้องโทรถามเขา เอาเบอร์มานำอยู่ เรื่องโทรศัพท์ จั่งใดก็สิได้โทรถาม เพราะว่า เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็สิได้เอามาตัดต่อคลิปมาลง คลิปน่ะเฮ็ดไว้หลาย แต่บ่มีเวลาตัดต่อ พอเราบ่ได้ตัดต่อแล้ว มันไปกับเครื่องเดะบัดนี้ เอ๋ก็บ่มีคลิปลง อยู่ iPad เอ๋ก็บ่มีรูปบ่มีหยังเนาะ บ่มีคลิปบ่มีหยังน่ะนะ ก็เลยเสียใจหลาย บ่มีคำสิเว้าพี่น้องจ๋า มันก็บ่ง่ายดอก แต่ว่าก็ ก็สู้เนาะพี่น้องเนาะ มาเกินครึ่งทางแล้วเนาะ ผ่านกฎผ่านหยังแล้วนะ คันสิมาหายไปเลยมันก็บ่คือ มื้อวานนี้เอ๋ก็ไลฟ์สดไปว่า พอได้ให้พี่ให้น้องรู้นะว่าเอ๋บ่ทันได้หายไปไสเด้อ บ่แม่นเห็นเอ๋หายไปบ่ได้เฮ็ดคลิปลงหลายมื้อเห็นเอ๋หายไปก็สิว่า เอ๊ะ ป้าเอ๋หายไปไหนอิหยังจั่งซี้เนาะ เอ๋ก็เลยเฮ็ด เอ่อ ไลฟ์สดไปมื้อวานนี้ ไลฟ์สดในครั้งแรกไลฟ์สดใน เอ่อ คอมพิวเตอร์ก็บ่ประสบความสำเร็จ จนได้ไลฟ์สดใน เอ่อ ใน iPad เอ๋ก็บ่รู้คือกันตอนแรก เอ่อ พี่ติ๊กว่าเสียงไม่มี เสียงเงียบ ก็เลยบ่เข้าใจคือกันว่าเสียงหายไปไสเนาะ เพราะว่าเปิดลำโพงอยู่นะ เอ๋ก็เลยบ่รู้ว่าเสียงหายไปไสเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่ซีเรียสดอก คอมพิวเตอร์ก็คือใช้ส่วนมากแล้วใช้อยู่งานโรงเรียน แล้วก็เปิด เปิด เอ่อ เบิ่งตาม เปิดเบิ่งหลังบ้านน่ะนะ นู่นนี่นั่นอิหยังจั่งซี้เนาะ ตั้งค่าตั้งหยังของ อั่น หลังบ้านช่อง YouTube เรานี่ล่ะ ฝนตกรินพี่น้องจ้า เอ้า น้องเนยบ่เห็นป้า เอ้า น้องเนยรอ เอ้า มื้อนี้น้องคือไปสาย ไปไปพี่น้องจ้า นี่ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเอด้วยนะคะ สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็สิมีกำลังใจลุ้นเอ่อโทรศัพท์ของป้าเอนำเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้า สวัสดีจ้า